ไม่ต้องซื้อสูตรให้เสียได้ตังค์พ่อครัวตัวผมจะมาแชร์แจกสูตรวิธีทำแคบหมูเส้นบางทำง่ายขายคล่องอร่อยมาก จะทานคู่กับส้มตำยำต่างๆ หรือจะทานคู่กับน้ำพริกผักลวกก็เข้ากันเข้ากันสุดๆ มีวิธีทำยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นพ่อครัวจะต้มหนังหมูติดมันให้สุกประมาณหนึ่งต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับห้ามต้มนานจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวหนังหมูจะเปื่อย เวลานำไปทอดจะติดกันเป็นแพหนังหมูสุกตามต้องการนำขึ้นพักไว้ให้เย็นตัวลงเล็กน้อย แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆได้เลยนะครับ ความยาวก็ตามชอบได้เลยพ่อครัวจะใช้ความยาวประมาณ สี่ถึงหก เซนเท่านั้นนะครับเคล็ดลับแต่ไม่ลับหนังหมูติดมันถ้าเรานำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ หนังหมูจะมีมันออกมาเยอะมาก และทำให้เหนียวติดกันเวลาลงทอด วิธีแก้ปัญหาให้พี่ๆทำแบบนี้นะครับ ให้นำหนังหมูที่หั่นเตรียมไว้มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชู นวดนวดขยำขยำให้ทั่วๆ เพื่อขจัดคราบมันส่วนเกินที่ทำให้เหนียวออก และยังช่วยดับคาวได้ดีอีกด้วยนะครับ แต่ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ให้พี่ๆล้างทำความสะอาดต่อนวดนวดนวดขยำขยำขยำล้างล้างล้างประมาณ สี่ถึงห้า รอบ จนกว่ามันหมูส่วนเกินออกจนหมดหนังหมูไม่มีความเหนียวก็เป็นอันใช้ได้ ขั้นตอนนี้แหละครับสำคัญมากถ้าจำไม่ได้พ่อครัวฝากกดไลค์กดแชร์กด save คลิปนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ หนังหมูติดมันพ่อครัวจะใช้ สามกิโลหนังหมูชั่งตอนยังไม่ต้มนะครับพ่อครัวจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวสองช้อนโต๊ะ และผงชูรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใครไม่ทานไม่ใส่นะครับ นวดนวดนวดขยำขยำขยำให้เครื่องปรุงและหนังหมูเข้ากันดี และตามด้วยแป้งทอดกรอบอีกหกช้อนโต๊ะ ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้าสิบช้อนโต๊ะพ่อครัวจะใช้แป้งข้าวเจ้าเยอะกว่าแป้งทอดกรอบนะครับ เพราะหนังหมูมีความอ่อนตัว เลยใช้แป้งข้าวเจ้าเยอะหน่อย เพราะแป้งข้าวเจ้าจะทำให้หนังหมูมีความกรอบและเซ็ตตัวได้ดีมากกว่า สัดส่วนทุกอย่างครบแล้วให้พี่ๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี แป้งมีความเหนียวที่พอดี เกาะตัวหนังหมูทุกส่วนไม่เหลวและไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ สัดส่วนนี้พี่ๆห้ามลดหรือเพิ่มอะไรแล้วนอกจากนี้ เพราะเป็นสูตรที่พอดีมากๆ จากนั้นก็จุดไฟตั้งกระทะให้ร้อนแล้วลดเป็นไฟกลางๆ ให้นำหนังหมูลงทอด ช่วงแรกไม่ต้องไปยุ่งหรือไปคนเขานะครับ เดี๋ยวแป้งจะไม่เกาะตัวชิ้นหมูของเรา ปล่อยให้ตัวชิ้นหมูเซ็ตตัวเริ่มมีความแข็งเล็กน้อย แล้วนำตะหลิวค่อยๆคนเขาไม่ให้ชิ้นหมูเขาติดกันนะครับ พอชิ้นหมูเซ็ตตัวดีแล้ว ค่อยคนอย่างสม่ำเสมอจนสีเหลืองทอง ให้ใช้ไฟเดียวไฟกลางจนสุกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเร่งหรือไปลดไฟนะครับ เคล็ดลับแต่ไม่ลับก่อนตักขึ้นให้นำน้ำส้มสายชูสาดลงไปในกระทะเล็กน้อย จะช่วยทำให้ตัวหนังหมูคายน้ำมันออกมากรอบนานเก็บไว้ทานได้หลายวันไม่เหม็นหืนนะครับ ใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวพ่อครัวจะขึ้นสัดส่วนไว้ให้ข้างบนอีกทีนะครับ วิธีนี้อาจจะดูยุ่งยากนิดหน่อย แต่รับประกันใครทำตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยลูกค้าติดใจมาก ฝากพี่ๆที่น่ารักเป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวผอมด้วยนะครับ บ๊ายบาย